ท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ วันนี้ขวัญจะพาทุกคนมาเดินเที่ยวที่ถนนฮอลลีวูดนะคะ และนี่เลยค่ะ สิ่งที่ไม่ควรพลาด ก็คือการมาเดินดูรายชื่อของดาราชื่อดังหรือศิลปินชื่อดังของแต่ละสาขานะคะ นี่แหละค่ะ รายชื่อก็ยาวไปตลอดเส้นทางเดินเลยค่ะทุกคน หารายชื่อดาราที่เราชื่นชอบให้เจอค่ะ และจุดที่ 2 ก็น่าสนใจไม่แพ้กันนะคะท่านผู้ชม ที่เรียกว่า TCL Chinese Theater หรือโรงภาพยนตร์เก่าแก่ของฮอลลีวูดนะคะ ซึ่งโรงภาพยนตร์แห่งนี้ได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีคศ 1927 ค่ะ และสิ่งที่น่าสนใจของโรงภาพยนตร์แห่งนี้ก็คือ ได้มีดาราชื่อดังและศิลปินชื่อดังต่างๆหลายสาขานะคะ เขาได้มาสลักลายมือและลายเท้า และก็ลายเซ็นไว้นะคะ ตามจุดเลยค่ะ นักท่องเที่ยวที่มาก็ส่วนมากก็จะมาเดินหารายชื่อศิลปินที่ตัวเองชื่นชอบกันค่ะ และจุดต่างๆที่เขาได้มาสลักไว้นะคะ ก็อยู่ตรงด้านหน้าของโรงภาพยนตร์ค่ะ ตอนนี้บ๊อบจะ ตามหาชื่อทอมแฮงค์นะ You find it?
Yeah, here's Tom Hanks.
Oh wow.
Second favorite actor after this and Tom Hanks.
เดี๋ยวเราเข้าไปทัวร์ด้านในของโรงภาพยนตร์กันต่อเลยค่ะทุกคน ส่วนด้านในเขาได้เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาชมความงามของโรงภาพยนตร์ทุกวันค่ะ โดยเสียค่าเข้ามาคนละ10เหรียญนะคะ และต่อจากนั้นเขาก็จะมีไกด์ให้กับเรา1คนต่อ1กลุ่มที่เข้ามาชมความงามด้านในนะคะ นี่แหละค่ะ ศิลปะภายในก็สวยงามมากค่ะ และ การจัดตกแต่งศิลปะต่างๆก็มาจากประเทศจีนทั้งหมดเลยนะคะ และอีกที่หนึ่งที่ไม่ควรจะพลาดก็คือ Dolby Theater ที่ตรงนี้ขวัญคิดว่าทุกคนน่าจะรู้จักดีนะคะ เพราะเขาใช้จัดงานแจกรางวัลออสการ์ประจำปีของวงการภาพยนตร์ทุกปีค่ะ และนอกจากนั้นโรงภาพยนตร์แห่งนี้ก็ได้เป็นที่จัดรายการ American Got Talent ที่ทุกคนรู้จักกันดีค่ะ และตรงขั้นบันไดแห่งนี้ล่ะค่ะที่ทุกคนมักจะเห็นดาราเข้ามาเดินพรมแดงกันบ่อยๆเนาะ แหมน่าเสียดายนะวันนี้ขวัญไม่ได้ใส่ชุดสวยๆมาเดินซะนี่ ดันใส่ชุดที่ปีนเขามาซะละ เลยอดเลยค่ะ ถ้าใครมาเที่ยวที่นี่นะ อย่าลืมล่ะ พกชุดราตรีสวยๆมาด้วยจ้ะ มาใส่โพสท่าสวยๆเก็บไว้เป็นที่ระลึกเนาะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมล่ะ ดูจบแล้วก็กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ขวัญด้วยนะคะ